อันทัพพีมันมีอยู่คู่หม้อแกง อาหารแห้งแกงปนกันมันไม่ดู รสหวานเย็นเป็นเช่นไรไม่เคยรู้ น่าอดสูทัพพีอยู่คู่ใจคน การฟังธรรมอย่าทำเป็นเช่นทัพพี ฟังให้ดีมีขอบเขตในเหตุผล แล้วน้อมไปปฏิบัติขัดเกลาตน ให้หลุดพ้นในผลธรรมพระสัมมา คนสิ้นคิดมานั่งฟังยังจับผิด ไม่พินิจคิดหน้าหลังหวังภายหน้า ไม่น้อมฟังให้สังเวชเหตุบาดยา เป็นเพราะว่าบุญเขานั้นมันน้อยนิด ฟังจนแก่แย่จนเฒ่าเมาจนหนัก มีน้อยนักจะกินยอมน้อมเข้ากิจ หูฟังแล้วก็แล้วไปไม่หวนชิด คงหลงผิดติดด้านในใจทัพพี จากหลวงปู่สาวกอุดร ธัมมปาโลประธานสงฆ์วัดเขาทองน้ำพระคุณภูเก้า บ้านตาดไฮตำบลโคกเมืองโพนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ความจริงคำกลอนนี้ก็ขึ้นมาหลายครั้งหลายคราตั้งแต่เทศธรรมมาแล้ว ตั้งหลายฟ้าล่าปีก็จะแปลปุนให้ฟังซะหน่อยเพื่อว่าให้มีทุกมวล อันทัพพีมันมีอยู่คู่หมอกแกง ทัพพีนั้นมันไม่รู้รสเปรี้ยวหวานเค็มแต่ประการใด มีแต่ตักแกงให้คนอื่นกินอยู่เรื่อย เปรียบเสมือนหนึ่งแล้ว พุทธบริษัทของพุทธองค์บางคนหรือบางท่านนั้น อาจจะทำตัวเป็นเช่นทัพพีเฝ้าพระไตรปิฎก หรือว่าเรียนธรรมะอย่างผิดก็อาจจะเป็นได้การฟังธรรมอย่าทำเป็นเช่นทัพพี ฟังให้ดีมีขอบเหตุและเหตุผล แล้วน้อมไปปฏิบัติขัดเกลาตนให้หลุดพ้นในผลธรรมพระสัมมา ส่วนมากแล้วมาฟังธรรมนั้น ไม่ว่าอยู่แห่งหนตำบลใดไม่ได้หมอบ้านใดบ้านหนึ่งส่วนมาก เมื่อคนมาฟังธรรมของพ่อลูกอุดรแล้วไซ ส่วนมากแล้วจะทำตัวเหมือนเช่นทัพพีอย่างหวานและ เขาก็หาว่าหลวงพ่อลูกอุดรอวดอุตริมนุสธรรมมั่ง จีปาถะที่เขาจะหาเรื่องหาราวใส ถูกต้องอย่างเขาว่า เพราะเขายังเป็นปุถุชน เขาพูดอย่างไรมันก็ถูกต้อง ตามกิเลสของเขานั่นแหละ คนสิ้นคิดมานั่งฟังยังจะผิด ส่วนมากแล้วมานั่งฟังในวงปริวาสกรรม คนเป็นพันหลายร้อยคน มีพระสงฆ์องค์เจ้าบางองค์มาจับผิดเอาจนได้ว่างั้นเถอะ จับผิดเช่นไร ท่านเราท่านพระครูเทพอุดรหรือหลวงพ่ออุดรนั้น จะสอนธรรมะเหมือนอาจารย์ของข้าพเจ้าไหมอะไรทำนองนี้ จะเหมือนได้อย่างไร คนอื่นเป็นหลวงปู่เป็นพระอรหันต์ อาจารย์ของท่านนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ขอให้เข้าใจ <coughs> ฟังจนแก่แย่จนเฒ่าเมาจนหนัก เมาตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเมาเหล้าเมายาแต่ประการใดหรอกเมาฝิ่นเมาเฮโรอีนเมายามายาอี เมาบทพระกรรมฐานด้วย เมาพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอก็แล้วแต่นะเมารูปนาม ถูกต้องหลวงปู่ไม่ได้จ้วงจาพุทธคำสอน สายรูปนามยุบหนอพองหนอเหล่านี้เป็นต้นพุทโธก็เป็นพุทธคำสอน ของพระศาสดาทั้งนั้นแต่เป็นบันไดธรรมเบื้องต้นก็ขอให้เข้าใจ คนฟังธรรมส่วนมากมาจับผิดเอาตรงเช่นนี้แหละ แต่หลวงปู่โลกอุดรไม่ได้คิดว่าเขาจับผิดหรือจับถูก หลวงปู่เป็นต้นเสาซะแล้วเขาจับผิดเป็นหลวงเขาอันนี้ขอให้เข้าใจ มีน้อยนักจะยินยอมน้อมเข้ากิจเขาน้อมไม่ได้ ทำไมน้อมไม่ได้กิเลสตัณหามันพอกพูนมาก หูฟังแล้วก็แล้วไปไม่หวนคิดคงหลงผิดติดด้านไหนใจทัพพีของเขานั่นแหละ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจซะนี่เป็นหัวม้วน <coughs> เออวันนี้ก็จะแสดงไอ้ เรื่องอสุภกรรมฐานบ้างเล็กน้อยเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้นำไปเป็นข้อวัดปฏิบัติ <coughs> ที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า มีความรักอยู่ที่ใดความทุกข์ก็อยู่ที่นั่น แต่ชาวโลกทั้งหลายนั้นอยากจะได้ความรักความเสน่หาอะไร ผลสุดท้ายสิ่งเหล่านี้เมื่อได้มาแล้ว เราก็หวงแหนปรนนิบัติ หรือว่าเป็นห่วงเป็นใหญ่ถ้าไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสจึงทรงตรัสว่าความรักอยู่ที่ใดความทุกข์อยู่ที่นั่น ทุกข์มันเผาใจเผาลนใจของเรานั่นแหละอันนี้ขอเข้าใจ ต่อแต่นี้ไปวันนี้ก็จะเทศช้าๆแต่มีในมวลอื่นอยู่หรอก อาจจะไม่ขึ้นถึงปฏิสุบาทอาจจะเป็นได้หรือจะขึ้นถึงก็แล้วแต่เวลา วันนี้จะได้กล่าวย้อน ถึงประวัติของ นางสาวสิริมา ซึ่งเป็นน้องสาวของโกมารภัจอยู่ที่นครราชคฤห์นั่นแหละ เพื่อมาประกอบในบทพระธรรมกรรมฐานของพวกเราเหล่าท่านทั้งหลาย ให้เป็นคติเตือนใจซะบ้าง ส่วนมากแล้วคนทุกวันนี้คือว่าไม่ค่อยเจริญอสุภกรรมฐานเท่าไหร่นัก โดดข้ามไปเอาสูงสูงหรือต่ำๆโดยไม่รู้ตัวทำนองนี้ก็อาจจะเป็นได้ ตามประวัติแล้วนางสาวสิริมาคนนี้ เป็นหญิงสาวสวยสดงดงามประจำกรุงนครราชคฤห์เลยทีเดียว ตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่น พระราชาต่างนครแทบจะยกทัพ มาชิงเอานางคนเดียวนางสาวสิริมานะ ไปเป็นมเหสีให้ได้พระเจ้าพิมพิสารเห็นว่า อาจจะเป็นพิษเป็นภัยต่อบ้านเมือง จึงแต่งตั้งให้นางสาวสิริมานี้เป็นหญิงงามเมือง ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เรียกว่า เป็นหญิงโสเพณีนั่นแหละเนาะนี่ก็ขออภัยใช้ศัพท์นี้คือว่าเพื่อให้เข้าใจ ก่อนคนใดคนหนึ่งจะได้ล่วงอภิรมย์ชมเชยกับนางสาวสิริมานั้น อย่างน้อยๆต้องเสียเงิน ถึงหนึ่งพันกหาปณะ ถ้าเปรียบเหมือนทุกวันนี้ก็เป็นแสนเลยทีเดียวว่ากันเถอะ จนฐานะของนางสาวสิริมานั้น อยู่ในฐานะเศรษฐีเลยทีเดียว ตามข่าวก็บอกว่า ครั้งหลังสุดนางสาวสิริมาคนนี้ ก็ได้เป็นบรรลุได้บรรลุเป็นพระโสดาบันองค์หนึ่งในพุทธศาสนาเหมือนกัน ทีนี้จิตจิตวัตรประจำวันของนางสาวสิริมานั้น นางก็เลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นพระโสดาบันแล้ว มีการใส่บาตรให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าในเวฬุวันมหาวิหารนั้น อย่างน้อยๆก็สี่องค์ขึ้นไปถึงแปดองค์ก็มี บางบันอันนี้ก็ขอให้เข้าใจ เพราะในพระไตรปิฎกนั้นก็แปดองค์สี่องค์สับสนอลหม่านไปหมด <coughs> ทีนี้การล่ำเล่าลือความสวยสดงดงาม ของนางสาวสิริมาคนนี้ ได้ยินไปเข้าหูแต่นี้จะให้สมมุติชื่อใหม่ ตั้งแต่ก่อนหลวงปู่ให้เป็นชื่อพระก่อ บัดนี้จะให้ชื่อใหม่ คือว่าชื่อสมมุติในพระไตรปิฎกไม่มีชื่อ ให้ชื่อว่าอสุภะ เรียกว่าความสวยสดงามนั้นล่ำลือไปถึงหูของพระอสุภะแต่นี้ ปรากฏว่าอาศัยอยู่เวฬุวันมหาวิหารแห่งนั้นเหมือนกัน เมื่อไรน้อจะถึงคิวถึงรอบของเรา คือว่าเปลี่ยนเวรผลัดกันไปรับบิณฑบาตที่บ้านนางสาวสิริมา วันละสี่องค์บ้างแปดองค์บ้าง พระก็มีมากส่วนพระอสุภะนี้ ก็ยังไม่พรรษามากก็รอคิวรอรอบอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อไรเนาะจะถึงรอบของเรา เราจะได้ไปดูเห็นให้เต็มตาสักครั้งหนึ่งว่าความสวยสดงาม ที่เขาเล่าลือจะถึงขนาดไหนกันแน่ การต่อมาก็หลายวันหลายรอบผ่านมาแล้ว ก็ถึงรอบของพระอสุภะพอดีตอนนี้ วันนั้นก็ดีอกดีใจเป็นหนักหนา ท่านก็ชวนเพื่อนไปสี่องค์พอดี ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยสรงน้ำแต่เช้ามืดเรียบร้อย เดินทางไปรับบิณฑบาตที่บ้านที่หน้าบ้านของนางสาวสิริมาเปล่า ตอนนี้นางสาวสิริมายังไม่ได้ตื่น ท่านอสุภะรีบร้อนเกินไป อยากจะเห็นคนสวยสดงดงาม ก็เลยไปยืนรอรอท่าอยู่หน้าบ้านของนางสาวสิริมานั่นแหละ <coughs> สักประเดี๋ยว นางสาวสิริมาพร้อมคนใช้ก็เลยลงมาใส่บาตร ตอนนี้ใส่บาตรเรียบร้อย พระอสุภานั้นก็ให้ศีลให้พร พูดไม่ออกเลยตอนนี้ ความรักเข้าเผาหล่น ขนาดเห็นครั้งเดียว วันนั้นนางก็ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรด้วยเพราะนางเป็นไข้ซะด้วยตอนนี้ พระอสุภะถึงอุทานออกมาว่าโอ้ยข้าพเจ้า เกิดมาตั้งแต่นมนานแล้วยังไม่เคยพบเคยผ่าน หญิงสาวที่สวยสดงดงามถึงขนาดนี้ อุทานในใจแล้ว ถ้าเผื่อว่า นางไม่ได้เป็นไข้ นางใส่เสื้อผ้าอาภรณ์หลากสี มีตุ้มหูแหวนเพชรกำไลเพชรแหวนเพชรสวมสอยสวมใส่เข้าไปอีกจะถึงขนาดไหนกันแน่ จะมิจะมิกลายเป็นเทวดาเลยหรือนี่ ถึงขนาดนั้น ความรักเขาเผาลนทันที พูดอะไรไม่ออกเลยลืมอสุภกรรมฐานเกลี้ยง ลืมยุบหนอพองหนอเกลี้ยง ยืมพุทธลืมพุทโธเกลี้ยง ลืมสัมมาอรหังเกลี้ยงหมดเลย มัวแต่ไปเพ่งเล็งนางสาวสิริมา ผู้สวยโสภาโสภีในครั้งพุทธกาล ทีนี้เมื่อใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว <coughs> คนใช้ก็ประคองเอานางสาวสิริมาขึ้นไปบนบ้าน ส่วนพระสุภานี ก็รีบอุ้มบาตรพาพวก เดินจ้ำอ้าวกลับสู่เวฬุวันมหาวิหารทันทีเปล่าหรอก สุขโขสุขขังอนิจจังตามเดิม ทุกวันพระกออุ้มโอเตบาตร ขออภัยพระกอ พระอสุภะมันติดภาคเรื่องพระกอนะสมมติเป็นพระอสุภะแล้ว <coughs> วันนี้พระอสุภะท่านดี ได้เข้าไปอุ้มเอานางสาวสิริมาโอปปาติกะเดินกลับสู่เวฬุวันมหาวิหารทันที เรียกว่าภาพ นิมิตติดตา ท่านเรียกว่าโอปปาติกะผุดเกิดขึ้นในมโนทวาร อันนี้ขอเข้าใจแกะไม่ได้คลายไม่ออก พอเดินไปถึงเวฬุวันมหาวิหารแล้ว ก็เลยวางบาตรตั้งบาตรไว้ที่นอกชาน หรือก็ปิดบาตรไว้เรียบร้อยไม่ตกชงต้องฉันกันแล้ววันนี้เป็นไข้ขึ้นมาทันที ไข้เพราะความรักความเสน่หาอะไรถึงขนาดนั้น แล้วเข้าประตูปิดกรไว้ซะด้วยคุมโปงเป็นไข้ขึ้นมาจริงๆแต่นี่ ข้าวปลาไม่ต้องชงต้องฉันกันแล้วคราวนี้ ตั้งสี่ห้าวัน นอนขึ้นบาตรเต็มไปหมด ความรักเขาเผาหล่นถึงขนาดนั้น มีหน้าล่ะเนาะบางคนถึงผูกคอตาย ก็เพราะความรักนั่นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์มีญาณทิพย์ญาณแก้วอย่าไปพูดถึง พระองค์เล็งเห็นแล้วว่าท่านอสุภาดี จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนหนีไม่พ้น คนที่จะได้เป็นพระอรหันต์นั้น ต้องบำเพ็ญบารมีธรรมมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสน หนึ่งแสนชาติหรือหนึ่งแสนมหากัปจึงจะเป็นได้ ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วใกล้เข้ามาเต็มที ใกล้เข้ามาเต็มทีสาวกบารมีญาณผู้ยิ่งใหญ่ไพศาล เจ้าบัตรบังเกิดขึ้นมาเป็นภพเป็นชาติ ที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อตายแล้วนางสาวสิริมาตายขออภัยที่ผ่านมานะ ลุ่งขึ้นพอดีนางสาวสิริมาเลยตาย แต่ปรากฏว่าท่านอสุภะไม่รู้เรื่อง พระพุทธองค์จึงสั่งไปหาพี่ชายคือโกมารภัจ พร้อมพระเจ้าพิมพิสาร ให้เอาศพนางสาวสิริมานั้นไปวางไว้เชิงตะกอนเฉยๆยังไม่ได้เผายังไม่ได้ฝังให้ตามทำให้ทำตามตถาคต โกมารภัจผู้เป็นพี่ชายพร้อมพระเจ้าพิมพิสารก็ทำตามนั้น ไปวางไว้เชิงตะกอนกองฟอนนั่นแหละ <coughs> วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าหรืออะไรไม่รู้หลายวัน ทีนี้พระองค์เห็นว่า ศพของนางสาวสิริมาเนี่ยขึ้นอืดแตกพอง มีแต่น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมาท่วมกาย วันนั้นพระองค์จึงสั่ง ตรัสสั่งให้ภิกษุสามเณรอยู่ในเวฬุวันมหาวิหาร ทุกองค์ วันนี้ตถาคตจะพาไปเยี่ยมนางสาวสิริมา ให้ไปบอกท่านอสุภะด้วยองค์หนึ่งนะ นั่นเห็นไหม พระพุทธองค์รู้แล้วว่าสาวกของพระองค์นั้นจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทีนี้เมื่อได้ยินสามเณรไปบอกท่านอสุภะดีอกดีใจเหลือเกิน แต่ยังไม่รู้ว่านางสาวสิริมาได้ตายไปแล้ว รีบว่ารีบส่งน้ำเลย ข้าวพงข้าวปลาไม่ต้องฉันกันไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนดีอกดีใจเหลือเกิน นึกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตถาคตจะพาไปบ้านนางสาวสิริมา ที่ไหนได้ พระพุทธองค์พาสาวกหมู่ใหญ่ไปที่ป่าช้า ประจำกรุงราชคฤห์นั้นแหละ <coughs> พอไปถึงแล้ว ก็ให้ภิกษุสงฆ์สามเณรนั่งอยู่ข้างหนึ่ง อุบาสกอุบาสิกานั่งอยู่ข้างหนึ่ง ปรากฏว่า พระราชาต่างนคร ก็มาหมดถูกเชิญมาทำงานชัยทำชาปนกิจของนางสาวสิริมา ปรากฏว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้รับเชิญมาด้วย พระองค์จึงตรัสสั่ง ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลมหาราช ประกาศขานขายนางสาวสิริมา อยู่ที่ท่ามกลางป่าช้านั่นแหละ สนนราคาตั้งแต่ล้านบาท มีใครเอามั่ง นางสาวสิริมา ผู้สวยสดงามประจำนครราชคฤห์ ได้ตายไปซะแล้วใครจะเอามั่งหนึ่งล้านบาทสนนราคาเงียบจิบทั้งป่าช้า ยังไม่เอาลดมาหนึ่งแสนบาทเงียบกริบ ไม่มีใครเอา ลดลงมาอีกหนึ่งหมื่นบาทเงียบกริบไม่มีใครเอา ลดลงมาพันบาทเงียบกริบไม่มีใครเอา ลดลงมาร้อยบาทเงียบกริบ ใครจะเอาเป็นไปไปเอาไว้เป็นสมบัติของตนเอง ตถาคตจะยกให้ แม้แต่ร้อยบาทเขายังไม่เอาประกาศถึงสิบบาทก็ไม่เอาตอนนี้เอาหนึ่งสลึงมีเขามั่งไหม เงียบกริบทั้งป่าช้า พระเจ้าปเสนทิโกศลมหาราชได้ทำตามพระดำรัสของพระศาสดา ไม่มีใครเอาเลยปรากฏว่าท่านอสุภะ ก็นั่งอยู่ต่อหน้าใกล้ๆนั่นแหละ ทีนี้จะกล่าวย้อน เหมือนประเพณีของพวกเราซะ ทีนี้พระพุทธองค์ก็สมมุติตอนนี้ พาคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ขึ้นไปตรวจน้ำให้ บริกรรมเป็นอสุภกรรมฐานหรือมรณานุสติ ให้ไปดูหน้านางสาวสิริมาผู้สวยโสภาโสภี ประจำกรุงนครราชคฤห์นั่นแหละ ปรากฏว่าต่างองค์ต่างไปหยาดน้ำมะพร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้สมมุตินะ จนกระทั่งถึงพระสุภะที่สมมุติว่าเป็นพระกอสมัยก่อน บัดนี้หลวงปู่ให้ชื่อว่าอสุภะเพราะพระไตรปิฎกไม่มีชื่อ พอไปถึงแล้วปรากฏว่า <coughs> ตาของนางสาวสิริมาทั้งสองเบ้าในตาเท่าปากกระโถนดิ ปากก็เท่าปากกระโถน มีน้ำเลือดน้ำหนอง เดือดบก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 หน้าร้อนซะด้วยตอนนี้กลิ่นเหม็นพึงทีเดียว พอหยาดน้ำทุกองค์แล้วก็มานั่งตามเดิม พระพุทธองค์จึงให้โอวาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละคือนางสาวสิริมา ผู้สวยโสภาโสภีประจำกรุงราชคฤห์ บัดนี้นางได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว ทำไมเล่าหนอลูกตถาคตบางองค์ อยากได้นางเป็นสมบัตินั้นบัดนี้จะเอาหรือไม่ นี่แหละวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิด วนเวียนไปวนเวียนมา คำว่าวัฏฏะสงสารวัฏฏะแปลว่าวนสังสาระแปลว่าการท่องเที่ยวไป ท่องเที่ยวไปพบน้อยพบใหญ่เกิดเป็นหมูหมาเป็ดไก่ก็แล้วแต่นะ ทีนี้จะสรุปลงมาว่าการท่องเที่ยวของจิตใจของปุถุชนนั้น ย่อมท่องเที่ยว อยู่ในร่างกายกว้างศอกยาววาหนาคืบ อันสมมุติว่าเป็นหญิงเป็นชายเท่านั้น หาแก่นสารอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อถึงคราวตายไปแล้วใครๆก็ไม่อยากได้เป็นสมบัติของตัวเอง เมื่อยังมีชีวิตอยู่ทำไมเล่าหนอจึงแย่งกัน จนกระทั่งที่ว่าพระราชามหาต่างมหาต่างนครนั้นจะลบลาฆ่าฟันกัน ก็เพราะนางสาวสิริมาคนนี้บัดนี้นางจากโลกนี้ไปเสียแล้ว แม้แต่ขายสักสลึงหนึ่งก็ยังไม่มีคนเอาให้เฉยๆก็ไม่เอาเลยตอนนี้ นั่นแหละ ให้พวกเรามองเห็นเป็นแก่น ให้เป็นแก่นแท้แก่นธรรมซะ ยังไม่เท่าเพียงแค่นั้นพอตายมาหลายวันแล้ว ด้วยอานุภาพพระองค์จึงบันดลบันดาล เรียกว่านางสาวสิริมาท้องเท่าองค์มังกรแตกพลุขึ้นมาเหมือนท้องพราหมณ์นะนะ มีอะไรต่ออะไรไหลออกมาจากท้องพุงขี้พุงเยี่ยว มีไส้ใหญ่ไส้น้อยกี่ปะทะไหลออกมาเกลื่อนกลาด เหม็นหึงเต็มป่าช้าไปทั่วป่าช้านครกรุงราชคฤห์นั่นแหละ ตอนนี้พระสุภานั้นจึงได้สติขึ้นมา เอ๊ะ จะเป็นจริงหรือเปล่า ตั้งแต่ก่อนนางสาวสิริมานั้นสวยโสภาโสภี ทำไมเล่าหนอบัดนี้จึงเป็นซากเช่นนี้ ท่านอสุภะจึงได้สติรีบเพ่งทันที อันนี้ลุงมูจะพูดผ่านไปซะก่อน <coughs> จะไม่ได้เรียบเรียงเป็นองค์ฌานหรอกคือจะพูดผ่าน พระกอโอ้ยขออภัยพระอสุภะคนนี้ท่านเรียนกรรมฐานมาแล้ว จากพระบรมศาสดาเป็นอย่างดียิ่งผ่านอสุภกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเรียบร้อย แต่ขัดข้องเรื่ององค์ฌานเท่านั้น ท่านจึงเพ่งให้เป็นพลังฌานปรโนมโนมยิทิทันที ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติฌานตติตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายนะวิญญาณัญจายนะอันนี้พูดผ่านไป แล้วอากินญาณญาณฌานเนวสัญญานาสัญญาณฌาน ตอนเช่นนี้หลวงปู่ ไม่ได้สอนลูกศิษย์ลูกหาให้ลำดับฌาน ฌานก็อยู่ระหว่างเราเพ่งนั่นแหละ แต่เราไม่รู้เฉยๆ แต่สำหรับสำนักอื่นนั้นใสเขาสอนกันสูงสุด เพียงแค่วิปัสสนาเท่านั้น วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้ง รู้จักรู้จำเรียน เรียนรู้เอาก็ได้ ก็ขอให้เข้าใจ อันนี้ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อลูกอุดรคนนี้ ไปย่ำยีสำนักต่างๆก็ขอให้รู้ซะ ระดับพระกรรมฐานนั้น สูงสุดไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนั้น แปลว่าอุบายแห่งความสงบเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพ่งนิมิตอันใดอันหนึ่ง ให้ใจสงบก็เป็นอันใช้ได้ นี่หมายถึงอสุภกรรมฐานหรือว่า สมถกรรมฐานพุทโธไอ้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอะไรก็แล้วแต่มีสี่สิบกอง เมื่ออยากจะมีความรู้รู้แจ้งในเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องขันธ์หายนะสิบสองธาตุสิบแปดเหล่านี้เป็นต้น จึงมาเรียนรู้จักเรียนรู้จำในวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้เกิดปัญญา อันนี้เป็นตาอันนี้เป็นหูอันนี้เป็นจมูกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้รู้ซะ ก็ใช่ว่าหลวงพ่อลูกอุดรนั้นจะไปย่ำยีท่านผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าย่ำยีก็เป็นการย่ำยีของคนรู้เท่าไม่ถึงการ ผู้ปกป้องพุทธศาสนาคือหลวงพ่อโลกอุดรธมฺมปาโล หรือพระครูเทพโลกอุดรตัวจริง โปรดชาวโลกยุคปัจจุบันนี้ นั่นแหละก็มีการทำพระครูเทพโลกอุดรขึ้น ทำมาค้าขายเป็นพุทธพาณิชย์ธรรมพาณิชย์สังฆพาณิชย์ เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ขนาดนี้ ก็เพราะมงคลตื่นข่าว ทั้งทั้งที่หลวงพ่อโลกอุดรตัวจริง ยังมีชีวิตอยู่เป็นพระอรหันต์ซะด้วย ไม่ใช่ธรรมดาอธิบายได้ นั่นแหละอาจารย์บางองค์หรือหลายสำนัก เมื่อถึง จตุตฌานแล้วจึงไปวิปัสสนาเลยตอนนี้ เลยไม่ได้ไปถึงอากาสานัญจายฌาน วิญญาณัญจายฌานหรืออากินชัญญาณฌาน เนวสัญญานาฌานอันนี้ไม่ไปตามเป้าหมายของพระองค์ที่ทรงตัดเอาไว้ แสดงว่าท่านเหล่านั้น ไม่เรียนรู้กาลามาสูตรแต่ประการใด จึงเชื่อตามครูบาอาจารย์ มอบชีวิตถวายไว้ให้กับอาจารย์ของตนเองถูกต้องที่สุด ถ้าอาจารย์ของท่านเหล่านั้นสอนถูกต้องหลวงปู่ก็ว่าก็ไล่ แต่ทีนี้เมื่อเขาสอนผิด หลวงพ่อเป็นผู้ปกป้องพุทธศาสนามีความเมตตาปราณีถึงขนาดนั้น เขายังจ้วงจาบใส่หลายป้ายสี ผูกคอตายกันหลายคนมาแล้ว ก็ไม่รู้จะให้หลวงปู่ทำเช่นไร คนมืดบอดยุคปัจจุบันนี้หลวงพ่อจึงบอกว่า มาดแม้นว่า <coughs> เจ้าเชือกไปผูกคอเขา ให้ออกจ่ายออกออกจากสายที่ไม่ถูกไม่ต้องเขาไม่ยอมออกเป็นแน่แท้ ขอยอมตายขาที่ เหมือนเดรัจฉีชีไพรเท่านั้นเอง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจในส่วนหนึ่งซะก่อน อันนี้ไม่ได้ใส่หลายป้ายสีไข่แต่ประการใดประโยคดังต่อไปดี ได้ยินลูกศิษย์ลูกหาบางคนมาเล่าให้ฟังว่า มีข้าราชการบางคนบางคนนะบางแต่หลวงปู่ไม่รู้จัก หลวงปู่ก็ลืมชื่อด้วย อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี